สนับสนุนโดย Air Asia ได้ตั๋วมาแล้วครับ มุ่งหน้าสู่บาหลีครับ โดยสายการบิน Air Asia ครับ อย่างนี้ต้องขออวดชาวบ้านเขาหน่อยครับ ตามสไตล์ เซลฟี่กับตั๋วเครื่องบิน เห็นโลโก้ด้วยไม่ แล้วก็ต้อง โพสต์ครับ อย่าลืมแฮชแท็กด้วย ไม่ใช่ณเดชน์ก็ไปบาหลีได้ มาถึงแล้วครับ บาหลี สถานที่ที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับผม นี่ด้วยความที่เป็นที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังอยู่แล้วนะครับ การเดินทางมาบาหลีก็ไม่ยากเย็นอะไรนะครับ ง่ายดายมาก มีสายการบินที่บินตรงมาจากกรุงเทพเนี่ยมาลงเลยนะครับ ใช้เวลาแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มไป ตะลุยเมืองบาหลีกันนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการเลือก flight ที่เวลาดีๆนะครับผมถ้าเลือก flight ที่ ออกตั้งแต่เช้าเนี่ยพอมาถึงนี่ปุ๊บ ตอนนี้ยัง 11 โมงอยู่เลยนะครับ มีเวลาเที่ยวได้ทั้งวันเลยนะครับ เมื่อเอ่ยชื่อบาหลีนะครับ ชื่อนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหมล่ะครับ เกาะสวรรค์ที่ปีปีหนึ่งเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวนับล้านคนทีเดียว นั่นก็เป็นเพราะว่ามีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งทะเล ภูเขา วัดวาอาราม และธรรมชาติที่สวยงามครับ มองไปทางไหนก็จะเห็นเป็นสีเขียว แบบไม่ต้องใช้แอปตกแต่ง และภูมิทัศน์ที่ดูสบายตา เพราะว่าที่นี่เขามีกฎไม่ให้สร้างตึกสูงเกินต้นมะพร้าวนะครับ ดังนั้นหากจะหาตึกสูงเสียดฟ้าที่บาหลีไม่มีทางเจอแน่ๆครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าบาหลีเป็นเกาะหนึ่งในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลก แต่น่าแปลกนะครับที่บาหลีกลับเป็นเกาะเดียวในอินโดนีเซียที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดู และมีวิถีชีวิตที่เคียงคู่ผูกพันไปกับศาสนาฮินดูอย่างเหนียวแน่น จะเห็นได้จากวัดวาของชาวฮินดูที่มีมากกว่า 20,000 วัดทั่วทั้งเกาะ โอ้โห หาง่ายยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นอีกนะครับเนี่ยไอ้จุ้ย วัดที่อยู่ทุกหนทุกแห่งนี้นะครับ ไม่เพียงมีแค่วัดประจำเมือง ยังมีทั้งวัดประจำหมู่บ้าน วัดประจำชุมชน และยิ่งไปกว่านั้น ยังมีวัดในบ้านอีกด้วยนะครับ ซึ่งคุณอลิศคนนำทางของเราชาวบาหลีเนี่ย ก็ได้เชิญเราเข้าไปชมวัดในบ้าน จะได้หายข้องใจกันไปครับ Okay, so this is a temple of your house. Why Balinese people have to have the temple in the house?
The temple here in Bali, we have to have it because think about every ceremony in the family, we have to done it here.
And so you have a lot of ceremony in the house.
We do have a lot of ceremony.
And the ceremony in the temple, in the like temple of the city, and the ceremony in the temple of the house is different.
It's different.
Different. Is it like a big area in your space? So do you have to be a rich people to have the temple in the house?
Oh, enggak. Ah, kon bedik ngelapis. <laughs> Sederhana tadi gitu menurut keadaan ekonomi.
It doesn't count with the money or the land.
Men lah tongos bedik dhuwur tadi tingkat dhuwur tongos.
We can put it like second floor, or if you don't have enough money, we can make just from the bamboo.
Sederhana.
วัดในบ้านนี้นะครับจะมีไว้สำหรับประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวกับชีวิตนะครับ อย่างเช่น วันเกิด วันแต่งจนกระทั่งวันตายเลยนะครับ รวมถึงในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการกราบไหว้บูชาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลด้วย ซึ่งเขาก็จะให้ความสำคัญกับวัดในบ้านมากๆเลยนะครับ บางบ้านเนี่ยสร้างวัดเอาไว้ให้พื้นที่ใหญ่โตกว่าที่พักอาศัยอีกนะครับทั้งนี้เนี่ยเขาก็มีความเชื่อกันว่าบ้านที่เราใช้อาศัยอยู่นั้น เราอาจจะมีชีวิตอยู่ก็ 60-70 ปีนะครับ แต่ว่าวัดซึ่งเป็นที่สิงสถิตหลังความตายเนี่ยเราสามารถใช้อยู่ได้ชั่วกับชั่วกันนั่นเองครับ มีพื้นที่ยกระดับขึ้นมานะครับ แล้วก็ถูกทำไว้ สวยงามมากเลยนะครับ ข้างในนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีเป็นแบ่งเป็นส่วนต่างๆนะครับ ดูคล้ายๆกับ ศาลพระภูมิบ้านเรานะครับ แต่ว่าจะยิ่งใหญ่และก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกัน ศาลต่างๆที่อยู่ในวัดบ้านนี้นะครับ ก็เป็นที่อยู่ของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ มีทั้งเทพแห่งความรุ่งเรือง เทพแห่งความสำเร็จ แล้วก็ยังมีเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ที่คอยอยู่ปกป้องคุ้มครองครอบครัว นี่ก็ทำให้เราเริ่มเห็นนะครับว่าวิถีชีวิตของชาวบาหลีนั้น สอดคล้องไปกับศาสนาจริงๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะยิ่งได้เห็นถึงความศรัทธาที่มีต่อศาสนาของชาวบาหลี ตลอดทั้งช่วงเทศกาลนี้เลยล่ะครับ ซึ่งในช่วงเทศกาลแบบนี้ก็จะเห็นว่าตามถนนหนทางนั้นมีป้ายเทศกาลเนียปี ซึ่งก็คือวันปีใหม่บาหลีเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านรวมถึงแต่ละแก๊งแต่ละชมรมก็จะทำป้ายออกมาอวยพรปีใหม่กันให้ทั่วเมืองเลยทีเดียว ดูจากบรรยากาศของเมืองตอนนี้นะครับ ก็ไม่ต้องสืบเลยละครับว่าชาวบาหลีนั้นเขาตื่นเต้นกับวันปีใหม่ของพวกเขามากมายขนาดไหน เดินชมเมืองไปไปมามาเนี่ยก็เริ่มจะเข้าสู่หัวค่ำแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาจะต้องขอฝากท้องมื้อแรกบนเกาะบาหลีซะหน่อย ซึ่งก็ทำให้ผมได้ไปสะดุดตากับร้านอาหารตามสั่งริมทางของพี่ๆชาวบาหลีเขาน่ารักมากๆ จนต้องแวะเลยทีเดียวครับ อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งในบาหลีที่ผมรักมากๆนะครับ ชอบมากๆ <laughs> ก็คือเขาจะมีร้านอาหารริมข้างทางนะครับ อาหารตามสั่งเหมือนบ้านเรานะครับ แต่ว่าเขาจะมีฉากมากั้นนะครับ เป็นผ้าใบเนี่ยมากั้นให้เป็นสัดเป็นส่วน และแทบจะทุกร้านเลยนะครับ จะมี วัตถุดิบในการทำอาหารบอกไว้ เช่น มีไก่ มีเป็ด มีปู มีกุ้ง มีปลาหมึก มีปลานะครับ เขาจะไม่โชว์รูปอาหาร แต่เขาจะโชว์รูปสัตว์นะครับ ว่าไก่ นี่เรามีไก่ <laughs> ก็เป็นรูปไก่แบบจริง ๆ เลยนะครับ บางที่นี่ใช้รูปจริงเลย รูปถ่ายเลยนะครับ เป็นอะไรที่น่ารักมากนะครับ คือจริงใจมากๆนะครับ เอาข้าวผัด ไก่ข้าวหน้า เป็ด <laughs> ข้าวผัดปูต้มยำกุ้ง กระเทียมปลาหมึก ผัดเผ็ดปลาดุก จริงใจมาก ไปกิน Can I have this? No? จะสั่งปลาหมึกนะครับ บอกไม่มี สั่งกุ้งบอกไม่มี แล้วจะโชว์รูปทำไม แควกแควก Bebek bebek or ayam ayam bebek อ๋อ มีแค่เป็ดกับไก่นะครับ แต่ที่ติดป้ายว่าซีฟู้ด ปูกุ้งปลาหมึกปลาเนี่ย เป็นแค่ภาพที่ใช้ในการโฆษณาเท่านั้น <laughs> เมื่อกี้ยังชมว่าจริงใจอยู่เลย เอาไก่ก็ไก่มา Ayam satu satu ayam ที่บอกว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งจริงๆก็ไม่ใช่ตามสั่งสักเท่าไหร่นะครับจะเน้นทอดเป็นหลักนะครับก็ไปจิ้มเอาจะเอาเนื้ออะไรจะเอาผักอะไรนะครับแล้วก็จะเป็นการทอดทั้งหมดตอนนี้ที่สั่งมาเนี่ยก็จะมีไก่ทอดปลาดุกมะเขือก็เอาไปทอดแม้แต่สตอบ้านเราก็เอาไปทอดนะครับทอดทั้งเปลือกทั้งฝักเลยนะครับแนะนำนะครับใครจะมาเที่ยวบาหลีนะครับพกน้ำจิ้มไก่มาด้วย จะสุดยอดเลยลุย น้ำพริกเขาเผ็ดนะ มันเล่นไป ขออนุญาตครับคุณผู้ชมอาจจะดูไม่สุภาพนะครับแต่ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะครับปฏิบัติตามวัฒนธรรมพื้นบ้านของพวกเขา ได้อารมณ์ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเวลาพาลูกไปเที่ยวสวนสนุก ไม่มีเวลาพาไปชั้นบนของห้างสรรพสินค้า นี่คือทางออกของคุณครับเพราะว่านี่คือสวนสนุกเคลื่อนที่ครับที่จะมาอยู่ริมข้างทางให้คุณได้พาลูกมาเล่นไม่ต้องไปไกลครับนี่ก็สามารถขึ้นมาแล้วก็ ควบรถนะครับคล้ายๆกับม้าหมุนหรือเครื่องเล่นหยอดเหรียญได้ แต่ว่าผู้อยู่เบื้องหลังความสนุกนั้นก็คือ คุณลุงพลังถีบท่านนี้ครับ นี่ ก็ถีบไปนะครับ แล้วก็ รถทั้งสี่ก็จะเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ต้องหยอดเหรียญ เครื่องเสียก็ไม่ต้องมีช่างมาซ่อม เพราะว่าใช้ลุงถีบเองและเมื่อบริการเสร็จลุงก็ถีบกลับบ้าน เด็กก็มีความเพลิดเพลินนะครับ Can I? Sure? <laughs> ขอเล่นบ้างได้ไหมลุงบอกลุงถีบไม่ไหว ไปเล่นที่อื่น เป็นการมอบความสุขให้กับเด็กๆโดยใช้พลังถีบ
แหมบาหลีนี่เต็มไปด้วยอะไรน่ารักน่าหลงเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าอย่าเพิ่งหลงประเด็นกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะเริ่มเข้าสู่เทศกาลกันแล้วเราจะไปดูว่าหุ่นผีน้อยหุ่นผีใหญ่เหล่านี้ที่อยู่ทั่วทั้งเกาะเนี่ยเกี่ยวอะไรกับวันปีใหม่ของเขา รีบโพสต์ status ชวนผีมาดูเพื่อนเฮ้ยชวนเพื่อนมาดูผีแล้วแฮชแท็กหลงเทศกาลโลกมาด้วยรางวัลจากบาหลีรอมอบให้แก่ status น่าหลงอยู่นะจ๊ะ